อ่า สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมจากช่อง ECO Worm นะครับ วันนี้พามาชมหลังร้านอ่า หลังฟาร์มนะครับ วันนี้ผมมาถ่ายให้ดูอะไรนะครับ ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับของเรานะครับ ที่ทั้งใช้ด้วยนะครับ ใช้ผสมดิน ใช้ผสมปุ๋ยทำ ทำปุ๋ยนะครับทำปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ มีลูกค้าเอ่อเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือมีลูกค้าเนี่ย ทักซื้อสินค้าไปแล้วแล้วทักมาบอกว่าทำไมมันไม่แดงเลย นะครับ มาทำไมมันไปออกสีน้ำตาลมันจะขยายเชื้อได้ไหมนี่นะครับ จริงๆคือมันแดงแดงนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ลูกค้าอาจจะใช้เป็นแบบ ที่มันจะพึ่งแดงเขาเรียกอะไรเคยใช้แต่ลักษณะของที่มันจะยังเขาเรียกอะไรเรียกอะไร ที่พึ่งแดงอ่าประมาณนั้นละกัน อันนี้ นี่นะครับ ประมาณเดือนหนึ่ง นะครับประมาณเดือนหนึ่งเป็นอย่างน้อยเลย แล้วแล้วนี่นะครับอ่ะ เป็นถังถัง น้ำ cooler ก็มีนะครับ แดงของทางร้านเนี่ยมันจะออกเป็นแดงสี เป็นแดงน้ำตาลแล้วกัน เพราะว่า ทางร้านเนี่ยจะใช้กะปิ นะครับไม่ได้ใช้น้ำปลาถ้าใช้น้ำปลาเนี่ยมันจะออกเป็นแดง เรียกแดงยังไงแดงยังไงเนาะแดงเลือดนกอ่า ออกแดงม่วงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือ ลูกค้าท่านนั้นก็อาจจะใช้เป็นเคยใช้ในลักษณะนั้นมานะครับ แต่อันเนี้ย ผมเลยมาถ่ายให้ดูเลยว่าที่ร้านเนี่ย มันเป็นสีแดงอย่างนี้เลยก็คือแดงออกน้ำตาลแบบเข้มๆเลยนะครับเพราะว่ามันนาน นะครับ มันนาน แล้วมันก็ยังมีเอ่อเขาเรียกอะไร ไคโตซานก็คือกะปินี่แหละ จะมีไคโตซานเนี่ยเยอะเยอะกว่าน้ำปลาอีกนะครับ ไคโตซานเนี่ยเสริมเสริมสร้างเขาเรียกอะไรโครงสร้างผนังเซลล์แล้วกันนะครับ ให้แข็งแรงทำให้ พวกขั้วดอกกิ่งก้านอะไรพวกนี้ก้านอะไรพวกนี้มันจะเหนียว นะครับมันจะไม่หลุดง่ายหักง่าย นะก็คือข้อดีของไคโตซานนะครับนี่ แดงๆเลย นะครับ เสร็จแล้ว พวกนี้นะครับที่เรา ตากแดดนะครับเสร็จแล้วแดงเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาใส่ในถังนี้ นะครับ ซึ่งของทางร้านเนี่ยมีเยอะ นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะของจะขาดหรือจะหมดนะครับ มีสองถังเลย อือฮึ มีเยอะ เดี๋ยวใบพลูใบพลูนะครับใบพลู มีเยอะเลยนะครับ ก็สั่งกันเข้ามาได้เลย แต่จะแดงก็คือจะแดงเป็นลักษณะของออกเป็นแดงน้ำตาลนะครับ แดงน้ำตาลแบบนี้เลย เข้มเข้มเข้มเลยนะครับ อันนี้คือเข้มเลย สามารถนำไปขยายเชื้อได้เลย อืมเขาเรียกอะไร ถ้าขวด ที่ที่ทางร้านจำหน่ายอยู่เนี่ย ก็คือขวด เอ่อ ครึ่งลิตรนะครับ ครึ่งลิตรเนี่ย ครึ่งลิตรเนี่ยสามารถขยายเชื้อได้เนี่ย ห้าลิตรนะครับ ห้าลิตร ก็คือได้ถังเนี้ยถังหนึ่ง นะครับ พอเราได้ถังนี้ถังหนึ่งแล้วเนี่ย สักเดือนหนึ่งมันก็มันก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่ายิ่งยิ่งนานมันก็จะยิ่งแดง พอสักห้าลิตรเนี่ย เอ่อเราได้ห้าลิตรเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาไว้ห้าลิตรเนี่ยไปขยายได้อีกนะครับ ไปขยายได้เป็นสี่สิบลิตรเลย ทีนี้ก็ได้เยอะเลยนะครับ ใช้กันไม่หวัดไม่ไหวเลยนะ ใช้กันไม่หมด ก็เท่ากับว่าซื้อแค่ขวดเดียวเนี่ย แล้วไปขยายเชื้อขยายเชื้อต่อเนี่ย ใจเย็นๆนิดนึงก็คือ ไปขยายเชื้อต่อเนี่ยยังไงก็คุ้มนะครับ ขวดละยี่สิบห้าบาท ยังไงก็คุ้มนะฮะ ใช้ไม่มีวันหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เราจะทำเป็นลักษณะของหัวเชื้อไปขายนะครับ ไอ้อย่างที่เขาขายเป็นขวดใหญ่ๆ มันแป๊บเดียวครับ ก็คืออันนั้นน่ะ แค่สัปดาห์นึงก็ ขายได้แล้ว นะครับ ก็คือขายได้เร็วขายได้ไว ขวดใหญ่เน้นไปใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าบางบางท่านเอาไปขยายเชื้อเนี่ย มัน มันเชื้อมันน้อยเนาะ เชื้อมันน้อย มันก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนาน ถ้าอย่างเข้มๆอย่างผมเข้มอย่างผมอย่างเงี้ย ก็สัปดาห์หนึ่งก็แดงแล้วนะครับ แต่จะเอาให้เข้มๆเลยก็ รอไปอีกนะครับ ก็ให้นานขึ้นหน่อย ก็ฝากไว้ด้วยครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ของ ECO Worm นะครับ มีสูตรลับเฉพาะด้วยนะครับ มีส่วนผสมพิเศษเข้าไปด้วยนะครับ ทำมาให้มันได้มากกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทั่วไป อ่า โอเค ขอบคุณมากครับที่รับชม